ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมารีวิวแหนะคะ วันนี้มี3ผืนนะคะ วันนี้มีแหดองนะคะ ผืนแรกจะเป็นแหดองนะคะ เป็นแห16เสานะ ขนาดตา7เซนยาว10ศอกเป็นแหดอง เป็นได้3นะคะ ติดลูกเบอร์14นะคะ ย้อมเปลือกประดู่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ผืนนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ผืนนี้7เซนได้3ยาว10ศอก ติดลูกเบอร์14นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะคะ ผืนนี้อยู่ที่ราคา 1,750 บาทนะคะ ผืนแรกนะคะ อันนี้พร้อมใช้งานราคานี้รวมส่งนะคะ เดี๋ยวมาดูผืนที่2ค่ะ ผืนที่2นะคะ อันนี้เป็นแห16เสานะคะ ขนาดตา7เซน ได้เบอร์4ยาว10ศอก นะคะ ย้อมสีเขียวนะคะ เป็นแหดองดองได้งมได้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแหแล้วก็ขายอยู่ที่ 1,080 บาทรวมส่งนะคะ ไม่มีลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะให้ติดลูก ก็ได้นะคะ ก็ติดลูกก็จะแพงกว่า ติดลูกก็อยู่ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ผืนนี้เป็นแห16เสานะคะ ขนาดตา7เซน ได้เบอร์4ยาว10ศอกเป็นแหดอง ดองได้งมได้นะคะ แหดองก็คือติดลูก เบอร์14นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแหงมเราจะทำงมแล้วก็ติดลูกเบอร์13นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผืนที่3นะคะ ผืนที่3ก็จะเป็นแห16เสานะ ขนาดตาแห16เสานะคะ ขนาดตา8เซนได้เบอร์4ยาว10ศอก เป็นเนื้อแหนะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมสีดำนะคะ สีไม่ตกนะคะ ขนาดตา8เซนยาว10ศอกได้เบอร์4เป็นเนื้อแหอย่างเดียวก็ขายอยู่ที่ 1,080 บาทรวมส่งนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะให้ติดลูกให้นะคะ ก็จะอีกราคาหนึ่ง ก็อยู่ที่ 1,650 บาทรวมส่งนะคะ ติดลูกนะคะ ถ้าเป็นแหดองจะติดลูกเบอร์14นะคะ ถ้าเป็นแหงมนะคะ งมได้ก็จะติดลูกเบอร์13นะคะ ราคาเท่ากันนะคะ3ผืนนี้สามารถ สั่งซื้อได้นะคะ โทรมาที่ 0832390428 นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มีแค่3ผืนนะคะ สวัสดีค่ะ